มื้อนี้เป็นยังไงครับมื้อนี้มาจังไดมาจังไดไปไหนมาจังได
ครับสวัสดีครับ มือนี้มาอีกแล้วทางนี้ ซอยจูคือเก่าแล้วครับ
ขาเสียบ่ขาเสียนะครับขาเสียก่อนขาเสียก่อน
ครับ นี่ครับแซ่บ
ป้าตับครับพี่น้องมึงเด้อ
เนี่ย
ไทยไทยสารพุ่นน่ะก้อนโคโลเลยบ่
เนื้อก้อนนี่ งาม
เนื้อปลาซ่อนเนื้อปลาซ่อน เนื้อปลาซ่อนครับห้อง
มันจะแคนดีนะ นี่
เนื้อปลาซ่อน
น้ำบักตูม น้ำบักตูม
ขาเสียก่อนครับพี่น้อง มึงดูครับอันนี้
ซิม
เนื้อตัวนี้มันเนื้อปลาสดเนื้อของมันแม่บ้านเบ้งในตับหวานบ่
อะไรอยู่ซิมมึง
สุดหวานสุดยอดเดี๋ยวบนท่านเทเจียวอยู่พี่น้อง
หวาน
กำลังเทเจียวอยู่ครับ เป็นไงครับเนี่ย
ซิมครับซิมคำแรก
มึงเจียวเพีย เจียวเพียครับพี่น้อง เป็นไงครับสุดยอดปะ
เนื้อหวาน หวานมัน
ผมก็ไม่เนาะ
แก้วกับขมนะครับขม
สุดยอดพี่น้อง
สูต รนี้บ่บอกจ้ะครับผมไม่ให้บ่เป็น
สูตรเด็ดครับสูตรเด็ดพี่น้อง มึง สดตับก่อนพี่น้อง สดตับใส่รวด นี่ครับ กินเนื้อต้องกินแบบนี้พี่น้อง ไพศาลไทยเอ้ย คุณอาปานตู้น้องตุ่มพี่น้องเห็นบ่ พี่น้อง ส่งงานอย่างเดียวเด้อส่งงานไปเด้อ มาใช่บ่มีผู้อยู่เจ้าคนบัดเนี่ย สุดยอดพี่น้อง เฮ้ยพี่น้องเอ้ยบังเอาบังเอา นี่ก่อนนะนี่
แก้วแซ่บ
สุดยอดตู้นอนต้มพี่น้องตู้เกียกต้ม
เพีย อ่ะคำนี้
มันภาษาใจเนาะ หอมพี่น้อง
จับครับ
ผมพอดีป่ะแก้ว
ผมไม่เลย
แก้วผมพอดีพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เบิ่งเนื้องามๆน้ำท่าอุยสีตัวนั้น พูดเสียงไงไหน ไปสาธิตฟังก่อนเด้อ พี่น้อง สุดยอดครับแซ่บ
เอาไว้
สุดยอดพี่น้องเอ้ย คำยังไง เหนียวเป็นอุรัว ผมครับแก้วเพีย เพียต้มซุปดีเพียก็ต้มซุปดีพี่น้อง
ยอด
สองคนกับน้าท่งเลย พี่น้อง
โอ้เนื้อ แก้วเหนียวขนาด
สุดยอดเนาะ
ใช่ครับ
มาพี่น้อง ใจคุยผสมสิกิน เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันพี่น้อง เอาอีกไปเรื่อยๆ
คิริว
จ้าซิมเบิ่งมาเนี่ย มันมาก่อนลูก จับไหมไปต้องจับไปแค่ความมัน ผักมาแล้วพี่น้องไปเลย
ได้มาหาหมูแต่เขา
บอกได้คำเดียวครับ
แต่ว่าเจียว
เฮ้ย เอายังใส่แน่
นี่ผักกาดหินครับนี่
ใส่ใจ
กาดหินแก้ว โอ้คอคัก เนี่ยต้องกินผักตาม
ทำยังไงเลยพี่น้อง
เยี่ย ที่เด็ดอยู่พี่
ตู้แยกต้ม พี่น้องสุดยอด ตู้เกียกต้มบัดเนี่ย สุดยอดปะเตือนแม่ มีที่กี่ไหม น่าเชื่อนะ ครับพี่น้อง เดี๋ยว พวกผมกินยังดีได้พี่น้อง ตู้เกียกต้มพี่น้องผมต้องเก็บแล้วเนาะ
บดเดียว
ฮะ
ป๊อปป๊อปป๊อปเลย
ตู้เกียกต้มพี่น้องพุ่นอ่ะ ตู้นอนตุ่ม ตู้นอนตุ่มมาพี่น้องมา กล้องตามกล้องตามครับ
เออ โอแมนหรอวะ
ว่า
จามฟิตๆอยู่
หัวมาอีกก้อนยำมันจะออกใส่หลากว่าได้
สุดยอดนะ
ไหวไหมจะหอม
เอาหัวแม่ไม่ได้เลี้ยงนะจะเท้า
เดี๋ยวตามจะเข้ากัน
เอาพริกมาเพิ่มอีกแล้วเผ็ดจัดๆด้วย พริกหน่วยมาด้วย
เพิ่นเผ็ดปานใดเนาะ
พริกมา ใส่อีก
สวัสดีพี่น้อง
ตามด้วยน้ำมะตูม
ฮะเหมือนกันไปเรื่อยๆพี่น้อง ปาดเนี่ยแม่พี่น้อง
เนื้องาม
ตู้ร้อนจุ่ม
เนื้องามอ๋อ
เป็นไงครับ
ไปยังก่อน
เขาห้องมาแค่นแต่ว่าเขามาเขาคุยกับห้องมาตุ่มมาตุ่มแล้วเจอหลายห้องห้องหลายคน หอมป่ะ
ใกล้ไปบกกอก
แม่น
บ่
หอมคือใบบักกอกหอมกับใบบักกอกเลย
เนี่ย
ต้องตัดให้มันเหี่ยวจังหน่อยครับพี่น้องทานกินสดแล้วเป็นแข็งกินแล้วเป็นอย่างไม่ฝาดทานกินสดไม่ฝาด
มันออกเปรี้ยวๆก็มาเลย
ตัดเป็นกินเปรี้ยว นี่ต้องเข้าใจกินที่ตัวใบในกระดาษก็ว่าเข้าใจกินทานกินสดฝาดได้ครับ
มาไป
โอ้ยพี่น้องเลยเบิ่งเนื้อพี่น้อง
หวานงามเลย
คนน้ำชาใช่ไหมครับ น้ำชามากันพี่น้อง ไปสัน ไทย ตายได้ไหมเนาะจะพากันไปอยู่ทางใด งานเป็นการเป็นงานนี่ นี่ใส่รีบะสองคนนี่ นี่ครับ เนื้อสดๆครับ กับผักกาด หอมพี่น้อง ส่วนแน่ๆครับ เจียวขี้เบี้ยต้ม เหนียวตุยตุย สวัสดีที่นะครับเป็นไหนแม่งไหนมือนี่
สวัสดีค่ะ
เป็นไหนมาไหนมือนี่ครับ
มาหาอีกแล้วคิดฮอดกันคิดฮอดกันก็ได้กินตับหวานอีกแล้วจ้ามื้อนี้
ไม่ได้ตามกับตามพี่น้องเอา ตัวแก้วๆนั่นนะช้อนช้อนช้อนไม่นะถึงนะ ไอ้ช้อนช้อน ล้อมลงครับพี่น้อง
ป้าแจ่วไหมจะแซ่บจ้ะ
โอ้ยสุดยอดไม่ต้องถามว่าความแซ่บเลยครับ ใส่ข้าวกับผักกาดหินพี่น้อง หาเสื้อบ่ได้เพิ่งหาเสื้อบ่
จ้าว่าเป็นยัง
เป็นไง
ฟ้าเหนือคือแดงดีแท้ แดง
ของแท้ซื้อแล้ว แซ่บป่ะครับ
บางหัวอาปาก
แซ่บจ้ะ
เดี๋ยวมาซีมาแล้วเดี๋ยวออกกล้องแล้ว
มันแซ่บด้วย
พอกันบ่ได้
เจ้าความเผ็ดอ่ะฮะแก้วสุดยอดเลยมาคิดเจ้า
กันยามได้กินตาตอก
นั่นจอดเอา
ไปละสวัสดีจ้า
เจ้าพ่อของผมไม่ใช่เลยครับว่าพี่
เอานี่ดิ
เห็นเออ
ใส่ซิมมันก็
ได้ยากกัน
แซ่บเสร็จแล้ว
เอา
กล่องเนี่ย
เอาไหม
เนื้อมันอ่อนเนาะ
เอาไหมเอาไหม
เอางวยหน่อยงวยหน่อยดิเนี่ยมึงสามกี่ทำเลยพวกมึงสามฝ่ามือเนี่ย
งวยหน่อยเลย
เป็นไงครับสุดยอดป่ะไอ้นาเด้ไอ้นาเด้บอกไอ้นามาก่อน
เศร้าเรียนมานะ
มักเนื้ออยู่
เนื้อมักเนื้อจ้ะ
บอกไอ้นามาจากมึงก่อน
มาซิม
ไปบอกพ่อก่อน
นี่นะมันพ่ออยากเศร้าเรียนแล้วมันได้ ช่วงนี้ก็น้ำทุ่นเยอะ
กู้แล้วพวกนี้
นี่หมอรถน้ำแล้ว
เนื้องามครับบ่
อย่างนี้
จังเนื้อหวานเนี่ยเนื้อหัวหน่อยดิมึงหัวหน่อยนี่ครับ
เนื้อมันไผ่เนี่ย
นี่เป็น30 กีบแล้ว
จะอยู่บนแก้ว
ใส่พริกจังหน่อยนะเดี๋ยว
ล่มล่มล่ม
เอาลูกพริกก่อนจะพริกก่อน
เอาย่อไปใส่พุ่น
เนื้อสดจังซี่ได้ไหม
เอาขวดใส่น้ำ
ซื้อมันบ่สดบ่
โอ้ยมีแต่น้ำข้าวเนาะกินบ่ได้แล้ว
เครื่องควย
พอดีเราเข้ามากันเฮ็ดจิ้มจุ่มเลย
เฮ็ดเนื้อแต่ว่าเฮ็ดเนื้อที่อันเกี๊ยวฮ้อนเฮ็ดจังซั่นละครับ
ถ้าหนังโลนึงก็กินเบิด
เบิร์ดป้าดพี่น้องมึงเกี๊ยวดูพี่น้องต้มน้ำขี้เพียเหนียวตื้อ
อันนั้นว่าทุ่มนึงจะไปกินน้องเฮาว่าซั่น
เอามาให้ได้ผึ่งซิมึงแก้วไปด้วย
เดี๋ยวเหนือผู้ใดนี่
เอาทุกข่อยเอาลงมานี่ทุกข่อยเอาลงมานี่นะพึ่งนอนนี่ดีก็ได้ตัวเอาช้อนยังขึ้นช้อนไปเลยขึ้นไป
ไอ้นี่ก็มีแซ่ไว้เลย
ตับจ้ะตับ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 
ตาบ่ปันใดบอกบ่สุดบ่
สุดยอดพี่น้อง
กินกับขว
ตับแซ่บเลย
โอ้ยขัวใหม่ๆเนาะมันมือนั่น
มาเด้อจ้านี่
มือนั่นก็อื้อลืออื้อลือมดมือเลย
เขาใส่ยาพิษ
เดือนอาทิตย์หนึงยังบ่ทันได้เศร้า
อาทิตย์หนึงปุ่นเนาะ
ยังซัวลาซัวซาอยู่คิดพนมลมอยู่
โอ้ยคิดแต่ว่าคิดกินเนาะโอ้ยยามา
คิดคือกันเลย
โอ้ยคิดแต่เนาะใครจะมาคิดเนาะเจ้าจะมานั่นได้เท้าเจ้าครัวเขาครัวไว้จะบอกเยอะเอเจ้าจะมาเอาซื้อกับครัวตลาดจักเจียปันเนี่ย
เจ้ามาใส่อีหยัง
โอ้ยกิน
ซึมเขา
น้ำยาอัน
เขาครัวมันดูดเด้มันดูดเงียงดูด
เปลือง
ก็ดีสินะก็ดีสินะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงมาอย่างไรเหมือน
มาซิมตับอีกแล้วจ้ามือนี้ก็ได้ มากินตับดิบอีกแล้วนะ
ตามเป็นหวานอย่างเดียว
นะ
ตับหวาน
ตับหวานนะ
นะ
ซิมด้วย
นั่นจุอัน
อันเนื้อน่ะแซ่บ
เรือ
น่ะยังไม่แรง
นัด
เฮ้ยอ่อนๆนุ่ม
เร็วเร็วเร็วมันหอยแซ่บเรือให้เจ้าแน่นั่น
มันนี่ซื้อ
เรืออายแล้วเนี่ย
ไปกินเพื่อไอ้น้ำแดงกินเพื่อไอ้น้ำแดง
เอ้ยกินเพื่อเรื่อง
แม่ตอนนี่แม่
อุ้ยโหดไล่กินไปแต่ผู้ชายตื่น
<laughs>
อย่าแลนนะอย่าแลนหนีนะเด้อ
นั่นบอกว่าจะเล่นนี้นะเด้อบอกแล้วบอกมาโน่นนะ
อย่าแลนนะเด้ออย่าแลนหนีนะเด้อจ้านะซี่มึงซื้อๆอันนี้
เกียร์เด่นอยู่เป็น
เดี๋ยวเสียภาพงามๆให้จักภาพเนี่ย
หาอันนี้หน่อยไหม
กล้องกันเดี๋ยวงามเดี๋ยวที่ภาพเนาะ พี่น้อง
พวกงานแต่เขากินแล้วเลยเที่ยวพวกเป็นภาพ
เป็นไง
ไม่ยัง
ครับแล้ว
โอ้ยยกโบอย่างเดียวนะก็บอกว่าก็ยกโบไปก่อน
ดูพี่ตาเอ้ยเจ้าเบิ่งเด้อเดี๋ยวต้องเลี้ยงอะไรเดือดดิบ สิงโตด้วยสิงโตเอาจังหน่อยบอกไหนนายคนเดียวขาดเกลือก่อนเอาแก้วมานายไปเอาแก้วมา เอาแก้วมาไหม เออเอาแก้วมา
ไอ้นัทว่าปฏิเสธได้เหรอ
เออคุณไปเสียเอาแก้วมา
มอมอมดอกไปเลยนะมอมดอก
แก้วแก้วใหญ่เดี๋ยวสิเบิร์ดก็สิเปลือง
เอาได้เป็นกินเดียว
มันน่ะก็ย้อนเป็กนี่ละ
เขาว่าเนื้อห่ออหย่างก่อนเนื้อห่อเนื้อห่อผักบ่
ไม่ความพักครับไหนนี่ครับ
ประกาศหิน
อากาศที่ เดี๋ยวหาทางเออตุยตุยเอ
เขาเอานั่นดอกคอเนื้อ
สุดๆครับ
เอียงไข่ขี้ริ้ว
แซ่บปะครับ
เนื้อมันสดจ้ะเนื้อมันพลอยดี
สุดยอด
เนี่ยนี่แห้งป๊อกป๊อกป๊อกเลย
สุดยอดพี่น้อง
พ่อมึง
ไอ้มันคืออย่าง
ไข่ขี้ริ้วเลย
ผักชีริ้วง้อหน่อยด้วยครับเนี่ยง้อหน่อยด้วยนี่
อ่อน
อ่อนๆเลย ง้อหน่อย เอาเด้อพี่น้องเลยเก็บที่ผมอยู่จากเมืองนอกข้างหน้า โอ้ยอันนี้
ห่อห่อ
ห่อนะเพื่อน
ห่อตับ
ห่อตับ ตับคือตอนใหญ่ห่อตับสิบ่ ตับห่อสิบ่
พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ
ติดใจเลยค่ะนะ
เดี๋ยวติดใจนะจ้ะ
ที่ไหนนั่นนะ มาทุ่ง เป็นไงครับ
สองแก้วยังไง
แก้วใหญ่เออมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้น
พลอยดีจ้ะ
แก้วต้นแก้วร้านกัน เป็นไงครับ
ครับ
สุดยอด เดี๋ยวจะลำเขามาเจ้า เจ้าของเพจอ่ะ เจ้าของ FC เจ้าของเพจเอาลุงดังบ่หนู
เบิ่งเลยเด้อ
เดี๋ยวรถฉันบ่พ่อแบบไม่จะกลมอะไรเนาะ สิกินนี่สิอยู่กับอะไรทุ่งแซ่บปะครับ
ครับ บ่แจวฝีมือเลย
เอาเมื่อนี้พวกน้ำใหม่ไปติดนะจะเห็นว่าคนส่งมาก บ่พ่ออีกได้ไปสี่
เดี๋ยวจะแผ่นมื้อนี่
จะให้
บ่หลายดอก เดี๋ยวบ่หลายดอก
เอาเจ้าของบัตรนี่ในนิสัยเริ่มนะ พี่น้อง
แซ่ไว้ตะโดนแล้วเด้
เบิ่งรถ จำซ่าแม่โอ้ยน่าเกลียดจำได้ไหมเนี่ย
เบาๆไปเรื่อยนะครับมันถึงไปเลยเมื่อ ไปเรื่อย
แซ่ไว้ตะโดนแล้วครับนี่ขมเป็นลิ้นเลยแหละเนี่ยมันนี่
นัดมา
มายกแก้วแก้วนึง
ครับ
อืม
เอาสิได้กินกันตาฟ้าในร่างยานไหมได้หรือไร
ใส่หัวหน้าอะไรพี่ป้อม เดี๋ยวมาดัด
ที่หัวหน้าได้ละ เอาดูสักแก้วไหม
หัวหน้าได้
หนู
หัวหน้าหรือผู้จัดการ
ไพ่อันโอ้ยไพ่
ผู้จัดการไพศาล
นัดมาเร็วโอ้ยชีเด้อ
คน
เบิร์ดหาเสียก่อนเดี๋ยวไปก่อน
อุ้ย
เดี๋ยวจวดเอาชุดซอย เออ
เบาๆ
เบาๆนะโอ้ยน้ำน้ำ
หนูดูตามก่อนเดี๋ยวเร็ว
เดี๋ยวลงรายงานก่อน
โอ้ยยิ้มสวยว่ะ
เอาเดี๋ยวเพิ่งมาเข้ามา
เล้งเนาะก็อิ่มตัว
ยังไหวเนี่ย
ยิ้มน้ำ
เล้งแต่ว่าแต่พระพอจะมองไป เพิ่นเล้งเพิ่นนอนหาดูหลาย
เอารถคันยังไงไอเอฟซีมึงดูแลทงตัว เบยยิ้มหวานเจ้ย สุดยอดพี่น้องอ่ะ ขาเสื้อแน่ขาเสื้อน้ำแน่ขาเสื้อน้ำแน่สุด ซอยสุดซอยขาเสื้อ เร็วๆเอาซาน้ำผึ้งนะใส่เข้าไป จวด จวด บุ้ยคือคักเถอะวะ สุด กระหม่อมคลิปนี้ก็ กินเนื้อมาหลายแล้วเนาะครับก็ ขอฝากไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะอย่าลืมกดติดตามเด้อครับ กดไลค์กดแชร์ให้แน่ อยากกินของดีๆอาหารดีๆแบบสิกาถ้าอยากแวะมาเที่ยวมาหา สร้างอุดกับนายทงกินเที่ยวตลอดกันมาเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้อง FC ผู้อยู่ทางไกล